ครับ สวัสดีครับ คือจริงๆเนี่ยที่ผมทำคลิปนี้จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรหรอกครับ เกี่ยวกับ หลายๆคนที่เคยสอบถามว่าการปิดจุกยางเนี่ยตรงช่องชาร์จเนี่ยมันมีผลดีหรือผลเสียอย่างไร สำหรับตัวผมนะครับ ผมก็ใช้โดยปกตินะฮะ โดยไม่มีปัญหาแต่อย่างใด แต่อยากจะแนะนำสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ที่สำหรับอยากจะปิดจุกนี้ครับ ว่ามี มีนิดเดียวครับ วิธีการก็คือหมั่นเปิดจุกมาเช็ดทำความสะอาดเพื่อไม่ให้เกิดเหงื่อเท่านั้นเองครับ แล้วเราก็ปิดจุกกลับคืนไป แต่ว่าเมื่อเราใส่ใช้งานเนี่ยแล้วเราได้ทำการอถอดสายหรือว่ามีการอาบน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยฮะ เราก็สามารถที่จะหมั่นเปิดจุกเนี่ยมาทำความสะอาดเช็ด โดยเราสามารถเปิดจุกเนี่ยได้ไม่ยากนะครับ ใช้ผ้าก็ได้ฮะสะกิดออกอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ใช้เช็ดบริเวณนี้นะครับ เพื่อให้มันแห้งเป็นปกติเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็ใส่จุกเข้าไปดังเดิมแบบนี้ครับ ลองทำกันดูนะครับ